What outdoor activity do you participate in? คุณเข้าร่วมกิจกรรมกลางแจ้งอะไรบ้าง I do many, but my favorite one is jogging. ฉันทำหลายอย่าง แต่มีอย่างหนึ่งที่ฉันชอบคือการวิ่งจ็อกกิ้ง Where do you do it? คุณไปวิ่งที่ไหน I go jogging in the park near my place. ฉันไปวิ่งที่สวนสาธารณะใกล้บ้านน่ะ Who do you do outdoor activities with? คุณไปวิ่งกับใครเหรอ I usually go jogging with my family. ปกติฉันไปวิ่งกับครอบครัวน่ะ Who share the same interest as you? มีใครที่ชอบวิ่งเหมือนคุณบ้างไหม My family, especially my dad. We usually jog together. ก็ครอบครัวฉัน โดยเฉพาะพ่อ ปกติเราวิ่งด้วยกันบ่อยๆ How often do you take part in outdoor activities? คุณวิ่งบ่อยแค่ไหน Every morning except on rainy days. วิ่งทุกเช้ายกเว้นวันที่มีฝนตก How do you feel after activities? หลังจากวิ่งเสร็จแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้าง I feel really relaxed and refreshed. ฉันรู้สึกผ่อนคลายและสดชื่นจริงๆ What benefit can you get from outdoor activities? คุณได้ประโยชน์อะไรจากการวิ่ง It's a good workout method. Jogging is also a good way for me to charge battery for a long day working. มันเป็นวิธีการออกกำลังกายที่ดีวิธีหนึ่ง การวิ่งจ็อกกิ้งเป็นวิธีที่ดีวิธีหนึ่งสำหรับฉันที่ทำให้ฉันได้ชาร์จพลังสำหรับการทำงานที่ยาวนานทั้งวัน Do you usually play sports outdoor? ปกติคุณเล่นกีฬากลางแจ้งไหม Yes, I do. I play volleyball and swim outdoors. เล่น ฉันเล่นวอลเลย์บอลกับว่ายน้ำกลางแจ้งอะ